ครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำเสือนะครับ ที่จังหวัด
จากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ครับ มีเจดีย์
คันนั้นเป็นไรครับ
ซิ่งครับ รถแรงทำมาเพิ่งจูนมา งึกงักทั้งทางกึกกักกึกกัก อินเนื้อ มึงต่อกันดิเพื่อน
อยากจะไป ทำไมไม่บอก สิ่งที่เธอนั้นทำฉันจำมาโดยตลอด มันจึงน่าเสียดาย
ร้อนครับแต่สวย คุ้มค่า
ที่นี่คือจุดไหนครับของ
คุ้มค่ากันเมื่อยขา น่าจะเป็น
กาญจนบุรี
วัดถ้ำเสือ เป็นวัดถ้ำเสือ ไม่รู้ นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใครเป็นพี่เป็นน้องครับ
เอ้าโทษครับผิดครับ
ใครเป็นพี่เป็นน้องครับผม
ขี้เกียจคุยกับมึงไว้เหี้ย
มึงไม่ยกแขนขึ้นไหน
เฮ้ยหลุยเฟี้ยวอ่ะ
ยิ้มเห็นฟันเลย
อยากจะไป ทำไมไม่บอก สิ่งที่เธอนั้นทำฉันจำมาโดยตลอด มันจึงน่าเสียดายสิ่งที่เคยให้ไป เจอแบบนี้ให้ตายเธอทำอย่างนั้นไปได้อย่างไร
เฮ้ยมีผีเสื้อด้วย
อยากจะไป ทำไมไม่บอก สิ่งที่เธอนั้นทำฉันจำมาโดยตลอด มันจึงน่าเสียดาย สิ่งที่เคยให้ไป เจอแบบนี้ให้ตายเธอทำอย่างนั้นไปได้อย่างไร
เกือบไปกินแล้วไม่น่าเข้าเขื่อนแหละหาอะไรกิน
กลับไปเหรอ
วันนี้มันจะบ่าย 2แล้วนี่กินข้าวชั่วโมงนึงเดินทางอีก
บ่าย 2แล้ว
พูดเหมือนกันทำไมเนี่ย
ที่นั่นโคตรน่าเดินเลยว่ะ
เฮ้ยกูหนึ่งง้อเต้นได้ด้วยเนี่ย
3 2 1
สวัสดีครับตอนนี้ผมมาถึงกาญแล้วครับอีกมัน1 กิโลแล้วถึงอนันตาริเวอร์รีสอร์ท
ครับผมตอนนี้ครับเราก็แวะรับประทานอาหารกลางวันอยู่ที่ร้านอิ่มเอมครับซึ่งห่างจากที่พักเราอนันตาริเวอร์รีสอร์ทอีกแค่1 กิโล ระหว่างทางก็มีอุปสรรคนิดหน่อยครับ ฝนตก แต่ว่าก็ผ่านพ้นด้วยดีครับ ครับผมเดี๋ยวไปรับประทานอาหารกันครับผม
แพ็คกระเป๋าเช็คพาสปอร์ต boarding time 3:15ได้เวลาออกเดินทาง
ครับทำงานหนักหน่อยนะพี่
ออกเดินทาง หนักหนาชีวิตเรื่องราวต่างๆอดีตที่ฟังความหลังทุกอย่าง วางไว้ทุกสิ่ง แล้วออกเดินทาง ลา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  ทรานไซบีเรีย มองโกเลียรัสเซีย สแกนดิเนเวีย โอ้ ถ้าเธอได้เห็นสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นสู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้น ลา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 
ไปเหนือเลยว่าไม่ได้เห็นถ้ำสวยๆแบบนี้
มึงลองไปดิ
โอ้ยสักครั้งวะ
ไอให้เฮียหลุยขับรถไปนะ
เออ
ไป
มันได้อยู่แล้วหรือไทยอ่ะ
ไปจังหวัดอะไร
เอาเลยก็พอ
เลยไม่ได้อยู่เหนือไอ้สัตว์
นี่เป็นไงบ้างครับตา
มากครับ
อาหารอร่อย
สนุกครับผม
ก็สนุกดีนะครับ
สนุกดีครับมาเพื่อนๆสนุกดี โอเค
สนุกมากเลยครับ
ผมว่าก็เหมาะกับการพักผ่อนดีช่วงวันหยุดก็แนะนำนะครับ
สนุกครับ มีความสุขที่สุดมากับเพื่อน
กลับไปมีชีวิต กลับไปมีชีวิต